เฮ้ย เหนื่อยทุกครั้งที่ฝัน ให้ตาย เถอะ
Where am I? What's going on? Oh.
Attention all citizens. The missile strike on Raccoon City will occur in just hours. The payload is designed to eradicate all biological material. You will not survive if you remain in the city.
October 1st?
Evacuate now. Repeat.
No, it can't be.
Evacuate now. This is not a test.
เออ เนี่ยดูของสิ ลืมของหมดแล้วเนี่ยว่า ต้องเอาอะไรไปบ้าง โอเค นี่น่าจะเป็น ตอนสุดท้ายแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เหมือนว่าใกล้จะจบแล้วอะ
Morning, sunshine.
You saved my life.
I sure as shit didn't. That was all Carlos. He carried you here and he treated you himself, crazy bastard.
Where is he?
He went underground. Bard stockpiled the vaccine, enough to give the city some hope.
He thinks he can do this by himself. I'm going after him.
Wait, did you see the broadcast? They're gonna blow the city sky high. I'm trying to get a hold of someone, anyone with the clearance to stop it. Leave this mess to him. He's a professional.
So am I.
Right. Guess I'm not talking you out of this. The storage facility is underground, beneath this hospital. I've lost contact with Carlos, so expect trouble.
ก็คิดไว้อยู่แล้วว่า น่าจะต้องเอาจิวมาเล่นตรงนี้ได้ เพราะมันมีกล่องอยู่ พร้อมแล้ว จะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ อู้คุ้นๆนะเรา สถานที่มันบ่งบอกว่าคุ้นมากๆว่าต้องเจอกับอะไรบางอย่าง ตอนนี้ต้องรีบอะไรอย่างเงี้ย เหมือนว่าจะจบจริงๆนะเนี่ย
Oh, this must be the way underground.
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ว้าว อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ อ่ะ แอนิเมชันเร็วเนี่ย ไป ไป จะไหลมาทับเรา กลับได้ด้วยเหรอ
How is it no one in the hospital ever noticed all this?
Let's go. เคลียร์ของครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะ แค่นี้น่าจะพอแล้วมั้ง ประตูไหนก่อนดี What? โอ้ย
I must admit, I respect your tenacity. But I'm afraid our games end here.
Ugh, you think this is over?
อะไรอ่ะ ก็คือจะขึ้นไปไม่ได้ สินะ ฟิล เหรอ อุ้ย โอ้ย ตัวอะไรอ่ะ หัว
Is it regenerating?
ตัวเดียวพอนะลูก กล่องอะไร มา ก็ยังทำงานอยู่นี่หว่า จริงขึ้นบันไดไปก็ได้นะ เกลียด ไปนี้แหละ นี่ไง โถอันสุดท้ายอยู่นี่นี่
All right, here goes.
มาซุ่มอะไรตรงนี้ล่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้ามี monster เกิดตรงไหนแปลว่าตรงนั้นมีของ โอเค จำไว้ใช้ในภาค4รีเมคนะ โดดก็ไม่ได้ มันต้องไปทางนู้นนี่ โอ้ย เพิ่งเห็น เอ้า ของพังถล่ม โอ้โห มันมา What? โอ้ย ไม่มีระเบิดบ้างเหรอ เอาให้หมด ไม่ชอบตัวเนี้ย หลบยากมากเลย โอ้ย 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 เจ็บแล้ว พอแล้ว ไม่เอาแล้ว นี่แน่ เคลียร์ให้หมดก่อน จำที่ใส่ฟิวไม่ได้
Shit, he got away. What was he doing in here?
เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้ เตรียมของเลย
Jill.
ตกใจหมด
Tyrell.
I got through. They're willing to negotiate. Ah!
They'll call off the strike if, and this is one big ass if, we can deliver the vaccine to them before they launch.
How long do we have?
Hours, maybe.
Then let's not waste one more second.
This way.
สู้ๆ ขอบคุณ บอกแล้วขอบคุณ ขอบคุณที่รู้ใจ กล่องนี้ไปไหนหรอ
We'll find the vaccine up ahead.
เชิญพี่ ต้องวิ่งวะเนี่ย
Sure you don't need to stop?
Stop and do what? I got your back.
All right,
โอ้ขอบคุณ
let's get this done.
ใครเข้า ให้เราเข้าเหรอ เฮ้ยข้างหลัง
Tyrell!
โอ้โหพี่เน มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
No! Keep going. We're almost there.
โอ้
No!
ตายผิดประหลาดอีกแล้ว อ้าว อ้าวนึกว่าให้เล่น ไอ้ยะ กดแล้วก็กลิ้ง โอ้ ต้องเจอห้องวิจัยเงี้ยประตูดีเหลือเกิน <laughs> เจออยู่ข้างนอกแล้วแบบ <laughs> กันไม่อยู่ <laughs> พังมารัวๆว้าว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  อะไรตืดตืดอะไรตืดตืด ขึ้นบันไดได้กลับไปทางนี้ได้ เนสอีกแล้ว โอเคดูพังๆไปก่อนนะ โอเคดูไม่รู้เรื่องเลย <laughs> นั่นแน่มันมีอะไรตรงนี้จ๊ะ ดีนะเก็บสีชมพูไว้เยอะ เขาไม่น่าจะให้เก็บของแล้วหรอมั้งเอาไปให้หมดเลยแล้วกันนะ เหลือแต่ขวดไว้ ไป ลุกแน่ เฮ้ยอย่ามีทางเยอะดิ จำไม่ได้ ห้องวิจัย โอ้โห นี่เดี๋ยว โรงพยาบาลหรืออะไรวะเนี่ย เหมือนคาร์ลอสพามาศูนย์อัมเบร่า
Override key successfully generated.
What have we here?
Override key removed.
แฟลชไดรฟ์ โอเค ไม่ได้เอามาเทเลยแล้วกัน หัวคนหรืออะไรวะเนี่ย อะไรกุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งเหรอ เปิดได้บ้างไหมอะ
To begin vaccine synthesis, place the materials in the chamber.
Synthesis? I have to make it myself? <sighs> All right, gotta figure this out.
เหมือนว่าจะวิ่งมาถูกทางตลอดเลยนะ รอลงไป มือนี่แบบสั่น เฮ้ย กระสุนจะหมด ขอบคุณ ไปต่อไม่ได้ ประตูเป็นไรเนี่ย ไม่ได้ไปทางนี้หรอ แล้วให้ไปไหนล่ะเนี่ย เล่นมาเหมือนกันรู้
Override complete.
ไม่ได้สังเกตด้วยนะ โว้วโว้วโว้ว ต้องใช้ลูกซองก่อนแล้วล่ะ เฮ้ย โหถึกมากลูกซอง2ลูก โอ้ my gosh ตัวนี้อีกแล้ว นี่กระสุนจะหมดแล้วเนี่ย แย่แล้ว ล้มสิเว้ยล้ม ล้ม เอ้ยกดแล้วอะไม่ติด โธ่กัดรองเท้าบูทหวี อะไรกรีด หยุดฮะเดี๋ยวนี้เลยหยุดเดี๋ยวนี้โหกระสุนหมดเลยอะ เฮ้ย หมดเลย โอเค นี่สินะ โจ๊ะ
I might be able to use this to synthesize the vaccine.
มันมาขวางหรือมันอะไรอ่ะขอชี้ได้ไหมลูกสุดท้ายละ คิติคอลดาเมจ พอดีเด้ มองซะสูงเชียว ไป ไปกันได้ละ เลสโก โอ้เยอะมากอ่ะ
This must be what powers it.
ว่าจะหุบ กินยาอะไรกันถึกกันจริงๆเลย เข้าไป โอ้โห เดี๋ยวนี้เหมือนเขาจะรู้นะแบบ <laughs> กระเป๋าเต็ม อันไหนมันกดอันไหนมันต้องกด ลงมาเจอกันพี่
Out of the way!
เอ้ย เอ้ยโอ้โห เยอะ มึงเดินเข้ามาได้ยังไงเนี่ยจิ้ว โอ้โห ความกากนี่มันอะไรกันวะเนี่ย กะว่าจะมาเก็บทีหลังนี่ต้องเก็บก่อนแล้วแหละ
So it's called the Nemesis.
ต้องทำเหมือนภาค original เพื่อประหยัดกระสุน สิ ต้องมีของเก็บอีกสักอันสิ ต้องมีสิ
Okay. This looks like it could be used in vaccine development.
เหมือนเป็นคนทำเกมไงก็ไม่รู้สินะ <laughs> มา มาดิ
I don't think wisdom I've been trying to impart on you is getting through.
It's you! Shoot him!